ทำการ ป๊อปคอร์น ตอนนี้เราจะทำป๊อปคอร์นนะครับ ก็เอาเนย ละลายไปก่อนนะครับ เบื้องต้น
เป็น1.5
หม้อใบนี้ซื้อมาจากไหนนะครับ
สั่งในเน็ต
ใน shoppee ไหนขอดูป๊อปคอร์นหน่อย ขอดูตัวข้าวโพดหน่อย
ล้านเลยเหรอพี่
อันนี้รส ป๊อปคอร์นทรัฟเฟิลมีหลายรส แบบมีสำเร็จรูปเลยอะเจ๋งแล้วก็แบบ มีถ้วยแบบน่ารักมาก
ทั้งชุดเลยใช่ไหม
ใช่มีตั๋วหนังด้วย
มาชุดนี้เท่าไหร่
60
60แล้วก็มีตัวหนังด้วยเหรอ
อืม
ก็
แต่ไม่ได้แต่ต้องสั่งต่างหากใช่ปะ
มากเลยเขา เสร็จ
ไม่มาทั้งชุดเลยแพ็กเกจก็ดี
อ่ะเดี๋ยวดูเบาแก๊สก่อน
โอ้โห แต่มันไม่ เอาปิดเลยเหรอเดี๋ยวมันดับ นะ
ดับเหรอ อ๋อไม่ดับ
ถ้าหลีมากมันจะดับ
ใครมันเอาโกคูแบ็กมาเนี่ยเฮ้ยลืมเอาโกคูแบ็กออฟไม่ใช่เหรอเราจำได้
เงียบไป โอ๊ย กระเด็นนิดนึง
ไงออฟอย่างนี้แล้วก็ลง
มีอันไก่
สบาย
ไม่เป็นไรนะอันนี้เป็นแค่ทดลองมันกลมไม่ดี
ใช่
อันนี้ก็ เอาไว้ทำตอนไปแคมปิ้ง
ยูนิตข้าพเจ้า
แต่ช่วงนี้ไม่ได้ไปก็ทำเล่นกินที่บ้านกับลูกๆไปก่อน
เนี่ยวะ
ใส่ไปเลย แล้วรีบปิดฝาป่ะ
ป๊อปคอร์นเทลงไปแล้วป๊อปคอร์นเราตกลงไปแล้วเพื่อน
แล้วก็ปิดฝา
อ่ะ
ใส่ในสักนิดหน่อยไม่เป็นไรอ่ะ
นี่
เดี๋ยวเพิ่ง
คนก่อนคน
ถ้ามันกระเด็น
เอาจริงมันปรำ
แล้วก็
ไอ้มัน
หม้อไฟปานกลาง
เดี๋ยวให้น้องเชฟกับน้องชิวมาคอยทำนะคะ
No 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 no.
เราจะต้องตั้ง ice wall เผื่อป๊อปคอร์นมากระเด็นใส่เรา
ปิดฝาเลย
เจนน่าไม่ใช่แฮกเกอร์
ใช่เจนน่าแฮกเกอร์ค่ะเจนน่าไม่ใช่แฮกเกอร์เพราะมันไม่โด่งดังเฉยๆ
อันนี้ต้องปิดไว้ประมาณกี่นาทีอ่ะ
เจนน่ามันคือคนน้องชิวเจนน่าแต่ไม่ใช่แฮกเกอร์
ได้ยินเสียงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ จนหมดอ่ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราก็มาคอยฟังเสียงนะครับเวลาป๊อปคอร์นมันระเบิดอยู่ในหม้อนี้นะครับ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่าระเบิด
มันจะระเบิดค่ะ เดี๋ยวเราค่อยฟังนะน้องชิว เดี๋ยวถ้าเกิดมันระเบิดป๊อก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 
ระเบิดปัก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 หนูขอวิ่งก่อนใครนะคะ
เนี่ยได้ยินละเนี่ย
ถ้ามันระเบิดปัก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 หนูขอวิ่ง
เราจะไม่ โอ้ damage เราจะ1 ล้านแล้ว
นี่ระเบิดละเสียงระเบิดละ
ต้องเขย่า
โหขนาดนั้นคุณ
เขย่ากระทะมันบัง
อ่ะมันต้องเขย่าด้วย อ๋อ อันนี้ก็ต้องคอยเขย่าให้
เหมือนกับที่นั่ง
เม็ดข้าวโพดแบบ
เสมอ
เสมอกันนะครับ ให้ระเบิดทุกเม็ดน่ะ วางเดี๋ยวมันไม่โดนไฟเยอะเดี๋ยวมันไม่ร้อน น่าจะหมดแล้วเขย่าทีแล้วเดี๋ยวลองมา
เอานะ น่าจะได้นะ
ได้ละ
ตามต่อไปก็เลย
ปิดแก๊สไปเลย
เล่นกะทิกัน
อ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดดูซิเป็นยังไง ค่อยๆแง้มดูก่อนดินี่ ว้าว
ว้า วน่ากิน
เป็นไงเป็นข้าวโพดเลยโอ้โห
โอ้ยเฮ้ยโอเคอ่ะ
โอ้โห
สวยมาก
น่ากินมากน่ากินมาก
เฮ้ยป๊อปคอร์นน่ากิน
นี่สำเร็จ
นี่แล้วก็อันนี้ใส่ผงอะไรอ่ะ
อันนี้โรยอันนี้ที่เป็นรสทรัฟเฟิลค่ะ
ใช่
พี่เชฟนั่งลงดิพี่เชฟนั่งลง
โอ้นี่นะคะ
ไม่นะ
นี่
ว้าว
โอ้น้องชิวเป็นไงน่ากินไหมคะ
มันเป็นเหมือนเป็นผงอะไรสักอย่างเลย
อ๋อ
ทำไม่หวาน
น้องชิวแล้วอันนี้ในชุดของป๊อปคอร์นเนี่ยราคา60 บาทก็จะมี
มีอะไรบ้างน้องชู
อะไรบ้างคะมีข้าวโพด
มีข้าวโพดแล้วก็มีผง
แล้วก็ มีผงนะคะ
ผงโรยตามรสชาติที่เราเลือก
เป็น
แล้วก็ม
แล้วก็มีตั๋วหนัง
ี ไหนตัวหนังคะไหนตัวหนังคะน้องชิว
เนี่ยจะดูได้นะนี่ค่ะ
อ๋อเขามีตัวหนังให้1 ใบด้วยนะคะเนี่ย
เท่อะ แล้วก็มีถ้วย
เดี๋ยวดูตัวหนัง
ซื้อหนึ่งอันได้
เนี่ย มีถ้วยนี่
ตัวหนัง
ไหน
ใส่ป๊อปคอร์น
หนึ่งอันค่ะ
แล้วก็มีถ้วยสำหรับใส่ป๊อปคอร์นด้วยนะครับ
ขอถ้วยดิ เดี๋ยวมีขอเขย่านึง
ขอกินหน่อยได้ไหม
ก็
มีกินอยู่คนเดียว
อร่อยอ่ะ
สนุกในแคมป์เวลาไปตั้งแคมป์ได้เลยนะครับ
อ่ะ
มีขอเขย่าแป๊บนึง
ถ้าเขย่าก่อนก็เสร็จแล้ว
โอ้โห อันนี้เขย่าให้ทั่วให้ผงโดนข้าวโพดทั่วๆเลย
มันก็มาตักใส่นี่นะคะ
นี่ตักใส่ละ
เอามีเด็กมาแย่งกินเรียบร้อย
ขอหน่อย ของพี่ใส่ถ้วยไหนอ่ะพี่แยก
เฮ้ยเอ๊ะมันไม่ไหม้เลยอ่ะ
อืม
เออโอเคอ่ะ
ขอแยกได้ไหมอ่ะมิ
ดีอ่ะ
อยากจะไปทำคอนเทนต์ให้จังให้
นั่งหน่อย ขอแยกหน่อยนะ
กินเลยลูกอ่ะลองชิมดิ
ลองชิมนี้เป็นไง เป็นไงพี่ ถ้าเกิดเป็นชิ้นที่2ที่3แสดงว่าโอเคผ่าน อะไรไหม
นี่เดี๋ยวเทใส่ให้หมดให้ถ้วยก่อนเลยนะ
ไม่ไหวอร่อยมาก
ไม่ไหวอะไรมาก เอาเก็บใส่ลูกมาเลย
เดี๋ยวนี้ชิวถือเลยนะ
ไม่พอดีในนี้เลยตัวเองเป๊ะเลยนะ
เออพอดีมันพูนๆเลยล่ะ
อืม นี่นะคะสำหรับ ลูกค้ามะเดี่ยวเธียเตอร์แคมป์นะคะ
เดี๋ยวรอบหน้าใครมาดูหนังมะเดี่ยวเธียเตอร์แคมป์
จะมีป๊อปคอร์นให้ด้วย
เดี๋ยวจะมีป๊อปคอร์นแจกด้วยนะครับ
แต่ป๊อปคอร์น
แล้วก็มีตั๋วหนังให้เข้ามาชม ภาพยนตร์กันด้วยนะครับ
ป๊อปคอร์น10 บาท
ป๊อปคอร์นเท่าไหร่พี่เชฟ
10 บาท
ถุงละ10 บาท
อืม
อ๋อ
อร่อยเจ๊งเลยอ่ะ
20
เรียบร้อยค่ะ
เอาไป
มาแล้ว อันนี้มีอะไรบ้างนะครับเนี่ยพี่เชฟ
รสอะไรบ้างเนี่ย
มีรสอะไรบ้าง
ชีส Movie Theater Style ก็คือรสเค็ม
รสเค็มอ๋อ
อีกอันนึงรสชีส
นี่ ถุงอันนี้ถุงละ60ทั้งชุดเลย
ใช่
แล้วน้องชีมีอะไรบ้างคะ
ส่วน ของหนูเป็นวัฟเฟิลค่ะ
ท็อฟ
วัฟเฟิล
ทอฟเฟิล ทอฟเฟิล
จะออกหวานๆหน่อย
แล้วก็มีน้องชิวถือได้อีกเนี่ยตั๋วหนัง
ตัวหนัง
ชิม
นี
ร่สชาติ
ให้
โอ้โห
นักชิม
เป็นไง เป็นไง อร่อยไหม
ทำไมชิ้นนี้แข็งอ่ะ ทำไมชิ้นนี้แข็งอ่ะ
ไหนเป็นไงบ้างคะ
ตอนจริงอ่ะ
อร่อย
โอเคปะ
ไม่ไหม้เลยอ่ะ
มันเป็น
จริงบ้าง
ถือไหม
อันนี้ใส่นี่ป่ะใช่ป่ะ
มันจะรสนั่นอ่ะ
โอเค สวยเลย
แบ่งให้พี่มั่ง
ไป ไหนน้องชิมดิ
แบ่งให้พี่มั่ง
พอ พอ
คอนนี่มูนี่
พี่บอกว่าพอ
โอเค
ป๊อปคอร์น ร้านนี้เลยร้านนี้เลยใน shoppee นะคะ
โอเค เดี๋ยวเราจะขอจบการรีวิวข้าวโพดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ป๊อปคอร์นอร่อยนะ เฮ้ยลีโอป๊อปคอร์นอร่อย